สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับข้าวกับแกล้มเด็ดๆ เฮ็ดได้ง่ายๆ มาฝากคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาต้มยำไข่เด้อครับ เฮ็ดง่ายๆ จวดๆ แซ่บๆ คือเก่าล่ะครับ เป็นได้ทั้งกับแกล้มทั้งกับข้าวเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้ใส่ไข่สี่ฟองเด้อครับ เครื่องก็บ่มีหยังหลายครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชี ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ หอมแดง พริกครับ อันดับแรกเราก็ซอยตะไคร้ ตามด้วยหอมแดงบุบเด้อครับ ตามมาก็มะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ครับพี่น้อง ใบมะกรูดฉีกเด้อครับ ส่วนผักก็สิมีผักชีฝรั่ง ผักชี มีผักอันใดก็ใส่อันนั้นล่ะครับพี่น้อง เมนูคนขี้เกียจออกไปข้างนอกครับ ใบกะเพรา มะนาวครับ ส่วนไข่เราก็สิตอกใส่ถ้วยไว้เลยเด้อครับ ผมปรุงด้วยน้ำปลาประมาณช้อนหนึ่งครับพี่น้อง คนๆ ให้มันเข้ากัน ตีให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปผัดด้วยน้ำมันงาครับพี่น้อง เพิ่มความหอมครับ ผัดหรือว่าคั่วนะครับพี่น้อง หอมขนาดครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มต้มกันเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าประมาณจักครึ่งลิตรครับมื้อนี้ ตามมาก็ซุปก้อนครับ ตามด้วยเครื่องต้มนะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง มะเขือเทศ ปรุงเพิ่มด้วยผงนัว น้ำปลาครับ ระหว่างรอน้ำเดือด เราก็สิมาเตรียมพริกสดนะครับ อันมื้อนี้ใส่พริกขี้หนูสวนครับพี่น้อง หั่นเตรียมไว้ เพิ่มความหอมความเผ็ดครับ พอแต่น้ำเริ่มเดือด ผมก็สิใส่พริกเผาครับมื้อนี้ เพิ่มสีสัน ตามด้วยพริกป่น พอแต่น้ำเดือดแล้วผมก็สิเอาไข่ลงเลยเด้อครับ คนๆ ให้เข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกขี้หนูสวน ผักชี ผักชีฝรั่งเด้อครับ ใบกะเพรา คนๆ ให้เข้ากันอีกรอบแล้วก็ปิดไฟเด้อครับ เป็นตากินเป็นตาจวดบ่ครับ หอมๆ ครับพี่น้อง สุดท้ายก็มะนาวครับ ความเปรี้ยวความจี๊ดก็ตามมักเลยเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บมาจวดนำกันครับพี่น้อง เป็นเมนูเด็ดๆ เฮ็ดได้ง่ายครับมื้อนี้ จวดครับ